ไอไฟ ไฟรูปหล่อ ไอไฟรูปหล่อ ปากไวๆนะ เดี๋ยวพ่อบำรุงนะ กินไข่ เนาะ พ่อซื้อไข่มาบำรุงนั่นนี่ กินกล้วยสุกเนาะ ไอไฟปากไวๆเด้อ นี่ ไอไฟคนหล่อ ปากไวๆ ตีตับตับเลยเด้อ ติกเลย เตะ เอานั่น นี่ ไอไฟ ไอไฟ ไฟกินข้าวเร็ว ไอไฟกินข้าวนะ กล้วยยังไม่สุกลูก เดี๋ยวกินกล้วยเนาะ บำรุงด้วยกล้วย ตามด้วยบอระเพ็ด กินบอระเพ็ดแล้วก็กินกล้วยเนาะ โอ้หมุนรอบด้วยนะ